สวัสดีครับ ถ้าอยากสวยหล่อแบบลุงพลป้าแตนนะครับอย่าลืมนะครับฮันนี่โซฟนะครับ สั่งมาได้นะครับเบอร์โทรศัพท์นะครับศูนย์ เก้า สอง เจ็ด เก้า สี่ เจ็ด ห้า สอง หก ศูนย์ หก สาม สอง สี่ สอง ห้า หก สี่ สี่ ศูนย์ เก้า แปด ห้า หก ห้า สอง หก หก ศูนย์ เก้า สอง สาม เก้า สอง สี่ สี่ ห้า แปดนะครับ ไลน์ แอท ที พี Skin Official นะครับขอบคุณครับ
เอ้ากูเลี้ยวหามึง เพิ่นมาส่งหัวก็ไปวิทย์ที่เดิน
เมื่อกี้เนี่ย
เออ
โอ้ก็อาบน้ำหมดตะแล้ว
ว่าสิเป็นมึงตอนมึงอาบน้ำแล้วเนาะเดี๋ยวหามึงบ่เห็นจักเทีย
เว้ย ยี่สิบสามดิมื้อนี้วันที่ยี่สิบ ปฏิบัติได้กลับไปเฮ็ดเวียกก่อน
กลับไปก็อย่าลืมพาแม่ไปเด้อ
เออ เขาเปลี่ยนมือ
เปลี่ยนมือ
เพิ่งมาส่ง
เพิ่งมาส่ง
ไหว เองได้ระบาดนี่
เฮ็ดจังไหนก็ถ้าไปมือเพิ่นมานัดผุนตัว
ถ้าไปมือนัดดิ
เออ
โอ้
เพิ่นก็มีใบมานัดใจมีใบนัดบ่บ่มีแต่สมุดเราว่าซั่นดอก
อืม เพิ่นเปลี่ยนมือตัวนี้ตอนแรกว่ามือนี้เด้
อืม
ที่ผมเบิ่งใบนัดที่แรกหั่นผมก็ว่าวันที่ยี่สิบมิถุนา ผมก็มาเขาเจ้าเลื่อนอีกสามมื้อ
อืม
โอ้แก้ว เขาเจ้าเลื่อนเขาเจ้าคือบ่บอก
จักแล้ว
เออ
เพิ่นก็ว่าหัวก็มีใบมาว่าซั่น ผู้มาให้เอามาให้เจ้ามีใบนัดบ่บ่แล้วมีแต่สมุดเราว่าซั่นดอก
เออ เออ บ่อนเขาเจ้าเอาบ่อนเขาเจ้าส่งใบนัดมานี่บ่ที่เขาเจ้าว่าให้ไปเอาใบนัดบ่เนาะ
แล้ว
สองสามมื้อแล้วก็แสดงว่า อนามัยบ้านเฮามันบ่มาส่งอ่ะ
เอาเรามาส่งดีดีเด้อกันมีนัด
ก็จังว่าหั่นแล้ว
ไผผิดไผถูกบัดนี้
อันนี้ลงรอพชรพชรพชคือหยัง
จักแล้ว
รพช ตัวน้ำโรครพชรพสตอ๋อรพช โรงพยาบาลเด้น้องแสง เหรอ
จะมาถามแม่ต่อ
รพชมันย่อมาจากหยังวะ <laughs> รักษาต่อเนื่องวันที่ยี่สิบสามรพช โรงพยาบาล โรงพยาบาลบ่
จะบ่แม่นโรงพยาบาล
เออเอาโรงพยาบาลโรงพยาบาล นี่มี ยาวยาวยาวเนี่ยนะ เป็นไงเดี๋ยวนี้แข็งแรงดีบ่
ว่าเป็นจังไดก็เป็นคนตัว
สุขภาพดีอยู่บ่
สุขภาพดีอยู่กินข้าวก็แซ่บ
กรุณาติดต่อห้องบัตรคลินิกความดันแพทย์ผู้นัดอืม โอเคโอเคน่าจะเป็นโรงพยาบาลหนองแสงปุ่นละ <coughs> วันที่ยี่สิบสามเก็บไว้ ว่าจะได้เมื่อก่อนละมื้อนี่
นี่ก็เมียตัวยากเวียกทั้งนั้นก็ได้
เออเนี่ยเวียกพ่อใหญ่พ่นเราก็เฮ็ดไอ้นาคบริวารอยู่หั่นนะ อืมพัฒนาพื้นที่เมื่อก่อนยี่สิบสองยังมื้อแลงก็สิมาใหม่เด้อ นะจ๊ะนะจ๊ะ
จ้า
อย่าดื้อนะจ๊ะ
บ่ดื้อดอกดื้อบ่ได้
ดื้อบ่ได้เห็นบ่
เออ
แสฟาดเด้
ดื้อบ่ไหวแล้ว
เออ แม่นอยู่อยากเวียกอยู่เดี๋ยวผมเมื่อก่อน เดี๋ยวมื้อนี้สิเมื่อก่อน เดี๋ยวมื้อรุ่นสิมาใหม่ อย่าดื้อเด้ออยู่นี่เด้อ
บ่ดื้อดอก
เออ
อยากไปขั้น ดำหน้า
อย่าไป นี่เอาเงินไว้ให้ใส่แล้วนี่เอาเงินไว้ให้ใส่แล้ว เข้าใจบ่
บ่ไปดอก
เดี๋ยววันที่ยี่สิบสองกลับขึ้นมาอีกเดี๋ยวจะมาให้อีก เข้าใจบ่
พอดีละมื้อแลงเสียพ่อไปซื้อทานมาดังไฟ
โอ้ครับผม
เบิ่งเราไปหาท่าฟืนท่าตัวไว้ดัง
<laughs>
บ่มีเงินจักบาทเราก็
อย่าขี้ดื้อเด้
บ่ดื้อดอกดื้อบ่ได้บ่ไหวดื้อ
<laughs> เออ อย่าให้ไหมล่ะแน่ให้อีกแล้ว อย่าให้โอ้ยเดี๋ยวลูกชายสิมาอยู่ลูกชายไปเฮ็ดเวียกกันเด้อ
ครับ
เออ ลูกชายสิไปเฮ็ดเวียกเอาให้พรลูกชายเด้อ
อยู่ดีไม่แห้งสุขภาพดีเด้อลูกเอ้ย
จ้า
หาเงินหาคำมาให้พ่อให้แม่ใช้
จ้า
พ่อแม่ก็หาบ่ไหวแล้วคือโตเห็นนั่นละ
จ้า เดี๋ยวเอาเงินเดี๋ยวเอาเงินเดือนมาแบ่งกันเด้อเงินเดือนผู้เฒ่าเด้อ เออ <laughs> คือเออไงแท้สรุปแล้ววันนี้ไม่ได้ไปนะ เอฟ ซี นะ นี่ครับผมมีย่อยคอยอุตส่าห์อาบน้ำแต่งตัวมาสิพาสิพาเล่าไปหาหมอแหม่ เอฟ ซี เบิ่งดู อืมแม่ข่อย หน้าคือกันบ่ เอฟ ซี หน้าคือกันบ่แม่ เจ้ากับผมหน้าคือกันบ่
หน้ามึงยาวกว่าหน้าแม่
โอ้หน้าผม <laughs> อืมหักเด้อ อย่าขี้ดื้อเข้าใจบ่
ดื้อบ่ไหวแล้ว
ดื้อบ่ไหวแล้วนะ
เออ
เออ อ่ากินข้าวแล้วกันนอนเข้าใจบ่
นอนหลากกินเลี้ยอยู่นี่ละกอมกันกับพ่ออยู่นี่ละ
อืมกินข้าวแล้วก็นอนเว้น สบายสบาย เนาะ
เงินเกือบมีผู้ไปหามาให้ใช้
เออเดี๋ยวจะหาไม้ใส่ดอก ถ้าบ่มีก็โทรบอก ลูกสิโอนมาให้ บ่อยากให้พกไว้หลายอยู่ทงอยู่ทาอยู่สองเฒ่า บ่อยากให้พกหลาย ลูกกับพ่อมีใส่อยู่ เข้าใจบ่
เข้าใจครับ
เออ ให้มาแบบอาทิตย์ละพันสองพันก็สิให้ได้อยู่ถ้าบ่มีน่ะถ้าสิใส่อีหยังก็บอก อยู่ทงอยู่ทาอยู่เฒ่าสองคนก็บ่ได้อยากให้เอาเงินไว้หลาย
แม่นดุนละมันเปรี้ยวจังสิล่ะ
เออ มันเปรียว อ่าอ่าว่างไว้ตัวทีบเดี๋ยวมันสิหาย เข้าใจบ่
เข้าใจอยู่ครับ
ถ้าบ่มีก็บอกให้ทิดแหล่ทิดแหล่โทรไปหาน้องดู เออก็สิโอนเงินมาให้ ลูกก็พอมีใช้อยู่
ครับ
เออ บางเทื่องานหลายก็บ่ได้มาหา เดี๋ยวเดี๋ยวขอเวลาตั้งโตจักหน่อยสิมาเกาะเจ้ากินดอกปันรุ่นน่ะ
ก็ยังเลยกิน
<laughs> เกาะกินแล้วก็ให้พ่อให้แม่เลี้ยงตัวบัดรุ่นน่ะ เดี๋ยวขอเวลา อันเหตุการณ์เหตุงานก่อนเด้อ
ครับ
เออ หั่นละ สุขภาพแข็งแรง อย่าดื้ออย่าซนเข้าใจบ่
ทนบ่ได้แล้ว <laughs> ดื้อบ่ได้แล้ว แต่สิไปโลกไปดำหน้ากัน
<laughs>
บ่กล้าสิไปย่านหัวสักก้มตม
อืม อืม คิดฮอดอยู่ห่วงอยู่ เข้าใจบ่
เข้าใจครับ
เออ ถ้าบ่มีเงินใช้ก็เออ เงินเบิดแล้ว เงินสิเบิดมื้ออื่นมื้อฮื้อนี่เงินสิเบิดก็โทรบอก ลูกชายสิได้โอนมาให้ บ่ยากดอก เงินแตกบึ้มบึ้มอยู่เงินน่ะ
มีปัญญาเอาบ่
<laughs> เออสิมีปัญญาเอามันบ่เงินอยู่เทิงฟ้านี่เนี่ยถ่ายคลิปนี่ก็ได้เงินแล้วนี่ เออหั่นละ แต่ติลูกสิมีปัญญาเอามันบ่แค่นั้นแหละ เป็นห่วงอยู่ กินข้าวกินนั่นแล้วก็นอนเว้นพักผ่อน
ครับ
สุขภาพดีๆบ่ต้องห่วงลูกดอก
ห่วงเฮ็ดหยังล่ะเนาะ
เออ ลูกก็เอาตัวรอดได้อยู่ หั่นละ ประมาณนั้นเนาะ
ครับ
อย่าดื้ออย่าซน
ส้นบ่ไหวเฒ่าแล้ว
เฒ่าแล้ว <laughs> นะ ก้อยเอ้ยก็เป็นห่วงอยู่นี่นะครับผมแม่ผมเด้ออันนี้แม่ผมเด้อนี่ แม่ผม <laughs>